สวยงามแล้วนะคะ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นขบวนขันหมากมงคลนะคะ จะถูกตั้งนะคะ ครอบครัวเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวเชิญไปกั้นประตูเงินประตูทองนะคะ เมื่อขบวนขันหมากมงคลเคลื่อนตัวมาถึงเรือนของเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เถ้าแก่ฝ่ายหญิง ท่านจะสอบถามขบวนขันหมากว่า ท่านเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐี วันนี้ฤกษ์งามยามดี ท่านยกขบวนอะไรกันมาใหญ่โตนะคะ สอบถามขบวนขันหมากแบบนี้ เถ้าแก่ฝ่ายชายผู้นำพาขบวนขันหมากมงคลมา ก็จะตอบกลับว่า วันนี้ฤกษ์งามยามดี ครอบครัวเจ้าบ่าวได้นำขันหมาก ลูกเขย ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งมีสีสุข มาให้บ้านนี้ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ขอเข้าบ้านด้วยคุณงามความดี จากนั้นญาติเจ้าสาวนะคะ เถ้าแก่ฝ่ายหญิงผู้สอบถามขบวนขันหมากได้ฟังท่านก็จะพึงพอใจและตอบกลับว่า เมื่อท่านมาดีนำแต่สิ่งที่ดีงามมาให้ครอบครัวเราบ้านเจ้าสาวก็ยินดีต้อนรับ เปิดทางให้ขบวนขันหมาก เด็กน้อยถือพานเชิญขันหมาก ก็จะมอบพานเชิญขันหมากให้เถ้าแก่ฝ่ายชายท่านรับไว้ ท่านจะมอบซองให้น้อง มอบซองให้ผู้พูดคุยเจรจา จากนั้นขบวนขันหมากมงคลก็จะได้เคลื่อนตัว เข้าไปสู่ครอบครัว เข้าไปสู่บ้านเจ้าสาวนะคะ ผ่านการกั้นประตูเงินประตูทองของคู่บ่าวสาวนะคะ ผ่านการกั้นประตูเงินประตูทองของครอบครัวเจ้าสาว ญาติเจ้าสาวทุกคนเลยละค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ได้รับซองมงคลแต่เช้า มีคุณงามความดีร่วมกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญครอบครัวเจ้าบ่าวไปตั้งขบวนขันหมากได้เลยนะคะ